ดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random นะคะดวงความรักของชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานนะคะ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เราอยู่กันกับ topic นะคะดวงความรักของคุณในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านี้นะคะ จะเป็นไปในทิศทางไหนเนาะ จะมีใครเข้ามาไหม แล้วก็คนที่เข้ามาเนี่ย เขาจะถูกใจชาวธาตุลมไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก็ไปเริ่มกันเลยสำหรับดวงความรักนะคะของชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ ราศีเมถุนนะคะ ขอเริ่มกันที่ พลังงานนะคะของชาวธาตุลมกันก่อน มาดูกันพลังงานของชาวธาตุลมนะคะ เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย พลังงานขึ้นมามี หก ดาบนะคะ มีพลังงาน Temperance มีพลังงาน สอง ดาบนะคะ มีพลังงาน สาม ไม้เท้า แล้วก็มีพลังงาน The Lover นะ มันต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ ไม่ต้องเก็บไปคิดมาก อยาก อ่า อยากให้เพื่อนๆนะคะ รับฟังไป แต่พลังงานดีๆนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานค่อนข้างที่จะ มีส่วนที่ตรงกับตัวเองนะคะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้เนาะ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่ขึ้นมาแล้วส่วนพลังงานคุณในตอนนี้อยู่ในเวของการที่อาจจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ชาวธาตุลมมีไพ่ขึ้นพลังงานสองดาบ แล้วมันเกิดความรู้สึกลังเลใจ มีความรู้สึกสับสนลังเลในความรู้สึกขึ้นมานะคะ ทีนี้ทิศทางพลังงานมันเหมือนกับโอกาสทางความรักที่ปรากฏขึ้นน่ะ พลังงาน The Lover โอกาสทางความรักที่เรารู้สึกว่าเออมันเป็น แง่มุมมันเป็นทิศทางที่เรารู้สึกว่า ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ได้แบบมีโอกาส มี passion มีพลังงาน และเป็นโอกาสที่คุณรู้สึกว่า คุณ คุณน่าจะเปิดใจเปิดโอกาสอยู่เหมือนกันนะ ทีนี้เหมือนกับพลังงานคุณในตอนนี้น่าจะมีโอกาส ความรักเข้ามา แล้วก็เหมือนพยายามอยากจะ move on จากอะไรบางอย่าง ซึ่งอาจจะเป็นในเรื่องราวของปัญหา เป็นในเรื่องราวของอุปสรรคบางอย่างที่เกิดขึ้นสำหรับตัวคุณด้วยก็ได้นะคะ ทีนี้ทิศทางมันเหมือนกับเวของการที่ตัวคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เรารับรู้ได้แหละ เพราะมันค่อยเป็นค่อยไป มีการปรับเปลี่ยน ให้ตัวของเราเองอยู่ใน ช่วงเวลาอยู่ในสิ่งต่างๆที่มันเหมาะสมสำหรับตัวคุณน่ะ บางคนมีการปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเนาะ โยกย้ายบ้าน โยกย้ายที่ทำงาน ที่อยู่อาศัยอะไรหลายๆอย่างนะคะ คือมีการปรับแล้วชีวิตคุณมันอยู่ในจุดที่ดีขึ้นน่ะ เออ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ไม่ได้เปลี่ยนแล้วแย่ลงนะ เปลี่ยนแล้วดีขึ้นนะคะ แล้วก็มนมองว่าเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณอาจจะอยู่ในจังหวะของการ รอคอยบางสิ่งบางอย่างเนาะ ทิศทางพลังงานที่เป็น รูปแบบของความรักที่อาจจะมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าเออมัน ค่อนข้างมี step ของการจังหวะของการรอคอยบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาด้วย นอกเหนือจากในเรื่องราวของการที่เราจะได้เรียนรู้กับมุมมองทัศนคติแนวความคิดอะไรต่างๆแล้วนะคะ ผลว่าคุณให้ความสำคัญนะกับในเรื่องของ เป้าหมายแล้วก็มุมมองชีวิตนะคะ คนที่จะต่อกันติดหรือว่ามีพลังงานที่จะเป็น partner ไปร่วมกันกับคุณได้เนี่ย มันต้องมี ทิศทางของอะไรที่ตอบโจทย์คุณจริงๆนะ เป็นทิศทางประมาณ เอ่อ ประมาณนี้ แล้วก็มีความรู้สึกว่า ตัวชาวธาตุลมเองอ่ะ คุณอยู่ในโหมดพลังงานของการที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้อยู่ในจุดที่ดีขึ้นด้วยนะคะ เพื่อเปิดรับ โอกาสที่มันดีขึ้นนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยสิว่านะคะ พลังงานของคุณจะเป็นอย่างไรอีกเนาะ พลังงานของชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ ทีนี้พลังงานขึ้นสามเหรียญมา The Magician มีพลังงานสิบไม้เท้านะคะ มีพลังงาน The Hermit เนาะ มันขออีกหนึ่งใบนะคะ พลังงานของชาวธาตุลมที่ขึ้นมาเรารู้สึกว่ามันจะมีในเรื่องของการพยายามจะ support อะไรบางอย่างในเรื่องราวของความรู้สึกกันและกันนะคะ คนที่อาจจะเข้ามานะคะในชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นสายเปย์ก็ได้นะ เรารู้สึกว่า น่าจะได้มีการแบบมีของขวัญของฝากหรือ support ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวคุณน่ะอยู่ใน way ของการที่ เป็นโหมดของการ เรียนรู้ตัวเอง ทำความรู้จักตัวเองให้มากยิ่งขึ้นว่าเราชอบอะไร อะไรที่มันตอบโจทย์หรือเป็นความต้องการของตัวเราจริงๆนะคะ มนว่าในเวลานี้ เอ่อ คุณค่อนข้างที่จะเรียนรู้แล้วก็ทำความรู้จักตัวเองมากขึ้นเนาะ อยู่ในเวที่ให้ความสนใจคือโฟกัสกับตัวเองเป็นหลักอะ ไม่ว่าจะงานอดิเรก สิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำในแต่ละวัน หรือว่าสิ่งที่คุณอยากจะทำนะคะ มันรู้สึกว่าคุณโฟกัสให้กับตัวเองมากๆ ใช้เวลาทุ่มเทมีในเรื่องที่เรารู้สึกว่าเออคุณค่อนข้างสนใจ แล้วก็บางคนอาจจะ หาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนั้น แบ่งเวลาไปให้เรื่องราวเหล่านั้นนะคะ เป็นโหมดของการพัฒนาตนเองได้ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเป็นในเรื่องราวของความรัก ความสัมพันธ์ตัวคุณเนี่ย คาดหวังนะในเรื่องราวที่จะมีใครเข้ามาแล้วสามารถพัฒนากันไปต่อได้ สามารถที่จะพูดคุยกันได้ ปรึกษาหารือกันได้ เกี่ยวกับประเด็น เกี่ยวกับแง่มุมอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ เออ ก็รู้สึกว่า มีคนที่ทำงานเยอะ ทำงานหนักด้วยนะ ชาวธาตุลมในเวลานี้น่าจะทำงานเยอะมาก แล้วก็มันเป็นในรูปแบบเรื่องราวของคนที่มีความเก่งนะ มีศักยภาพในตัวเอง มีแบบว่าทักษะเฉพาะด้านเฉพาะทาง แล้วมันก็มีความรู้สึกว่าตัวคุณในเวลานี้อาจจะกำลังแบบตั้งเป้าหมาย การ manifest มีเรื่องราวความน่าสนใจอะไรหลายอย่างนะคะ เพื่อที่จะได้ดึงดูดกับสิ่งที่ใช่เนาะ มันเหมือนกับคุณอยู่ในเวของการที่จะดึงดูดสิ่งที่ใช่ ดึงดูดสิ่งที่คุณรู้สึกว่าต้องการจริงๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คุณกำลังปรับเปลี่ยนพัฒนาตัวเองให้อยู่ในโหมดพลังงาน อยู่ในคลื่นความถี่นั้นๆน่ะ คือเรามีความรู้สึกว่าคุณกำลังอยู่ในโหมดของการปรับ แล้วก็โฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองสนใจนะคะ มันมีพลังงานการ manifest เข้ามาด้วย ถ้าใครที่รู้สึกว่าเออเราตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับคนรักคู่รัก partner แล้วมันว่าช่วงเวลานี้คุณทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะได้ดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะไพ่ขึ้นพลังงานสิบดาบขึ้นมานะคะ มีพลังงานราชาถือดาบแปดถ้วยนะคะ มีพลังงานอัศวินถือถ้วย แล้วก็ Queen of Swords นะคะ มนว่าหลายๆคนในที่นี้นะ เป็นชาวธาตุลมที่เดินออกมาจากสถานการณ์ปัญหาที่มัน toxic มันไม่โอเค เป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าเออหันหลังให้กับปัญหานั้นๆมานะคะ หันหลังให้กับความสัมพันธ์นั้นมา แล้วก็อยู่ใน way ของการที่เรากำลังมีการ rebirth มีการเริ่มต้นพลังงานอะไรบางอย่าง ซึ่งทำให้มันเกิดความฟื้นฟูในเรื่องราวของความรู้สึกมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้ทิศทางเนี่ยมันอยู่ใน way ของความมั่นคง ความชัดเจนในเรื่องของเป้าหมายที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะสำหรับตัวคุณเนี่ย ถ้าก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าเออไม่รับรู้ว่าเป้าหมายของตัวเราเองคืออะไร พอคุณได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ เป้าหมายของความรักมันก็ชัดขึ้นอย่างที่คุณกำลังจะดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาเนี่ยนะ มันรู้สึกว่าบางคนน่ะจะได้มีคนมาชวนคุณไปออกเดทไปทานข้าว หรือว่าได้ใช้โมเมนต์ใช้ช่วงเวลาดีๆร่วมกันด้วยนะคะ มันมีพลังงานความชัดเจนบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ กับชาวธาตุลมนะ มันจะมีการตัดสินใจบางอย่างที่มันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นเด็ดขาดชัดเจนนะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้เราไปดูกันว่านะคะ ในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านี้นะคะ เรื่องราวสถานการณ์ความรักนะคะ ของชาวธาตุลมนะ ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ไปดูกันนะคะดวงความรักของชาวธาตุลมนะคะ ในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านะ The Magician นะคะ มีไพ่ขึ้นพลังงาน สอง ถ้วยนะคะ สี่ถ้วยนะ มีพลังงาน หนึ่ง ถ้วยนะคะ แล้วก็ สี่ เหรียญนะคะ โอ้ มันมองว่าถ้วยมาเยอะเหมือนกันนะ มีความรู้สึกว่าคุณมีโอกาส มี ช้อยส์ มีตัวเลือกนะคะ แต่บางทีตัวคุณไม่ได้แบบโฟกัส ช้อยส์ ตัวเลือกทุก ทุกตัวเลือกอะ เออ คุณน่าจะได้เจอ ได้เจอกับ ช้อยส์ หรือโอกาสทางความรักที่รู้สึกว่า เออ มันคลิกกัน มันมีส่วนที่ใช่นะคะ คุณน่าจะได้เจอคนที่ตรงใจ ถูกใจ รู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ยเหมือนกับมีอะไรที่เหมือนๆกันกับคุณหลายอย่าง มีพลังงานความรู้สึกว่า เออ เจอแล้วมันคลิกกัน มันมีอะไรที่คุยกันได้ต่อเนื่อง คุยกันได้แบบยาวๆนะคะ เป็นโอกาสทางความรักที่เรารู้สึกว่าคุณมองว่าเขาตรงใจ เออ ตรงสเปคคุณ ตรงใจคุณ ตรงตามไทยที่คุณเคยคิดเคยลิสต์ไว้นะคะ ในอีกเดือนข้างหน้านะ มนรู้สึกว่ามีโอกาสที่ชาวธาตุลมอะ ชาวราศีกุมภ์ ตุลเมถุนนะ คุณจะได้เจอได้เจอกับโอกาสทางความรักที่เข้ามานะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ตรงใจนะ เป็นคนที่ตรงตามที่คุณลิสต์ไว้เลยนะคะ ทิศทางพลังงานในช่วงเวลานี้เนาะ มนว่าเหมือนกับเป็นเวลาเป็นโอกาสในรูปแบบของการที่เรารู้สึกว่ามันมีการ เอ่อ คุณอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องรักมาอันดับหนึ่ง แต่มนมองว่าคุณจะได้เจอได้เจอนะคะ โอกาสทางความรักที่เข้ามา แล้วก็ในช่วงเวลาต่อจากนี้คนที่เขาเข้ามาบางทีอะเขาอาจจะไม่ค่อยได้แสดงออกในเรื่องราวของความรู้สึกที่มีต่อคุณแบบมากมายขนาดนั้น แต่ว่าจริงๆเขาก็รู้สึกนั่นแหละ คือเรารู้สึกว่าจะมีคนที่คิดเยอะเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ตัวคุณเหมือนกัน ในการที่จะขับเคลื่อนความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าในการที่จะไปในทิศทางไหนก็ตามเนี่ย มนมองว่าคุณก็ค่อนข้างที่จะคิดเยอะมากๆเหมือนกันนะคะ ว่าเออเราจะยังไงดีโอกาสตรงนี้ยังไงนะคะ พยายามคิดให้ละเอียดถี่ถ้วนเหมือนกับว่าเราไม่อยากที่จะมีการตัดสินใจอะไรที่มันผิดมันพลาดอะนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ แต่ว่าพลังงานขึ้น The Magician ด้วยเหมือนกับเป็นพลังงานรูปแบบที่เรามองว่าโอเคก็ตรงตามลิสต์ค่ะ ตรงใจค่ะ แบบว่าคิดไว้ยังไงก็มีโอกาสได้อย่างนั้น มีโอกาสได้ดึงดูดกับแบบโห สมมุติว่าเราลิสต์ว่าอยากได้คนที่เขาจิตใจดี เขารักเรา ทุ่มเท มีความพยายาม หรือว่าเอาใจใส่เราเท่ากับที่เราเอาใจใส่เขา ถือว่าเป็นอะไรที่มีความแฟร์ในความสัมพันธ์ หรือว่าให้ความรู้สึกว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่อาจจะไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่อะไรแบบเนี้ย คือสมมุติเราลิสต์อะไรไว้อะ แล้วมันจะแบบเป๊ะๆๆๆหลากหลายข้อมากๆนะคะ ก็คือรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันตรงขนาดนี้อะ ทำไมมันถึงแบบ มันโดนขนาดนี้ล่ะ เออ ประมาณนี้เลยนะคะ มันจะเป็นการที่แบบคุณจะได้ดึงดูดกับโอกาส ตัวเลือกหรือว่า choice ที่ใช่เข้ามานะคะ อ่ะ ทีนี้เราไปดูกัน คือเรารู้สึกว่าต่อให้มี choice เข้ามาเยอะขนาดไหนอะ แต่ถ้า choice ไหนที่แบบว่าไม่ใช่สำหรับตัวคุณจริงๆ ไม่ได้แบบเป็นตาม checklist หรือไม่ได้ตรงตามที่คุณตั้งเป้าตั้งแผนไว้นะคะ มนว่าคุณก็ไม่ได้แบบว่าเอามาเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องในช่วงเวลานี้ หมายความว่าคุณก็ไม่ได้ไปโฟกัสเลย โฟกัสเฉพาะ choice ที่รู้สึกว่ามันคลิกมันโดนใจเรา เออ ประมาณนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรอีกเนาะในช่วงหนึ่งเดือนต่อจากนี้นะคะ พลังงานเป็นอย่างไรอีก คุณมีกำแพงเหมือนกันนะ มนว่าจะมีคนที่เขาเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเอออยากจะทลายกำแพงนี้ มีคนที่คุณรู้สึกโดนใจค่ะ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยดูแล้วเหมือนกับว่าพัฒนาไปอย่างช้า มีโอกาสในการได้เริ่มต้นไหม มีโอกาสในการได้เรียนรู้ ได้เริ่มต้น ได้ศึกษาหรือว่าเปิดใจ แต่ว่าดูแล้วการพัฒนาความสัมพันธ์น่ะ มันค่อนข้างช้า ช้ามากๆเลยแหละ มันมีช่วงเบรกหรือว่าเอ่อ มันมีช่วงที่ได้นิ่ง ได้คิด ได้ตัดสินใจ ใช้เวลาในการใช้สติสมาธิอะไรในการตัดสินใจอย่างเต็มที่เลย ไม่รีบไม่ร้อน แล้วก็มองว่าความสัมพันธ์มันอาจจะมีการพัฒนาไปช้ากว่าที่คุณคาดการเอาไว้ประมาณนี้นะคะ สมมุติเราคิดว่าเฮ้ยสักสองเดือนเราน่าจะพัฒนาการเป็นแฟนกันได้ หรือว่าหนึ่งเดือนเราก็น่าจะคุยกันมากขึ้นกว่านี้ หรือว่าได้แบบมีโอกาสเหมือนแบบว่าเราจะได้เดทกันกี่ครั้งอะไรแบบนี้ มนรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันจะช้ากว่าที่คุณคิดล่าช้ากว่าออกไปอะนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่ามันมีคนที่คิดเยอะเหมือนกันนะในช่วงเวลานี้ ไม่รู้ว่าตัวคุณหรือตัวเขาเป็นพลังงานการคิดเยอะคิดมากเหมือนกันนะคะ ขึ้นมาเราก็รู้สึกว่าอาจจะมีคนที่แบบคลั่งรักอีกคนหนึ่งด้วยก็ได้นะ มันเป็นพลังงานของการที่คุณก็ยังมีกำแพงทางความรู้สึก หรือว่าตัวเขาตัวคุณอาจจะมีการตั้ง standard ตั้งกำแพงเอาไว้ ทีเนี้ยกว่าจะเรียกว่าฝ่ากำแพงไปมันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันเนาะ อืม ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพลังงานมันจะเป็นอย่างไรอีกนะ พลังงานที่จะเกิดขึ้นนะคะในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะ มนขอดูหน่อยเกี่ยวกับในส่วนของทิศทางหรือพลังงานที่จะเกิดขึ้นนะคะ เป็นไปในทิศทางไหนคะ ชาวธาตุลม ชาวราศีกุม ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ ไพ่ขึ้นมามี King of Cups นะคะ Knight of Swords Seven of Cups นะคะ มีพลังงาน สองดาบ แล้วก็ เก้าถ้วยนะ จริงๆภาพรวมนะคะ ทิศทางเป็นไปในทิศทางที่มนรู้สึกว่าคุณเองก็พึงพอใจอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ คือคุณรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แย่นะ มันเป็นสถานการณ์ที่คุณเองก็พึงพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เหมือนกัน ทีนี้เนี่ยมนมองว่าเป็นพลังงานของโอกาสที่เรารู้สึกว่าเออมันมีความลังเลในความรู้สึก มีความลังเลในการที่จะตัดสินใจหรือทำอะไรบางอย่างนะคะที่เกิดขึ้นเนาะ ก็มองว่าเป็นทิศทางพลังงานของโอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่ ที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเออเราอยู่ในเวของทางเลือกอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าบางคนมันรู้สึกว่าก็พออีกเดือนนึงถัดมาเนี่ยมันคิดว่าคุณน่าจะมีโอกาสทางความรักเข้ามาแล้วทีเนี้ยมันอาจจะอยู่ในเวที่ต้องเลือก เพราะว่ามันมีโอกาสเข้ามามากกว่าหนึ่งอ่ะ เออ พลังงานขึ้นเจ็ดถ้วย สองดาบก็มาอีกนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นพลังงานของคนที่เรารู้สึกว่าเขาเข้ามาแล้วมีทั้งคนที่แบบพร้อมลุย พร้อมแบบที่จะฟันฝ่ากับในเรื่องราวของอุปสรรคปัญหาเนาะ แล้วก็มีคนที่เขาค่อนข้างจะเข้าอกเข้าใจในความเป็นตัวคุณ มีความประนีประนอมในการแก้ไขสถานการณ์ปัญหาอะไรต่างๆ คือลักษณะค่อนข้างเป็นคนที่อ่อนโยนใจดีนะคะ เออ มันมีหลากหลายรูปแบบให้คุณได้เลือกสรรนะ แล้วเราก็รู้สึกว่าคุณอาจจะมีความลังเลใจกับสถานการณ์นี้ที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่านะคะ ไพ่เขาอยากจะบอกหรือว่าให้คำแนะนำอย่างไรบ้างเนาะ กับชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีกุม ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ มาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกหรือว่าให้คำแนะนำอย่างไรกับคุณคะ ไพ่ขึ้นพลังงานเก้าดาบจริงๆชาวธาตุลมแอบคิดมากปะ แอบคิดมากเหมือนกันนะ แล้วก็มันมีพลังงานการแชร์ริ่ง มีพลังงานในรูปแบบที่รู้สึกว่าเออมันอยู่ในเวของการที่ตัวคุณก็มีจุดที่เป็นตัวของตัวเองเนาะ สำหรับคนที่เรียนรู้ซึ่งกันและกันก็มีจุดที่เป็นตัวของตัวเองเช่นกัน คนว่าอาจจะต้องปรับในเรื่องราวของอีโก้ความมั่นใจการยึดมั่นถือมั่นกับเรื่องราวบางเรื่อง แล้วก็อาจจะต้องแชร์กันมากขึ้นนะคะ มุมมองนะ ความคิดอะไรต่างๆ ข้อคิดต่างๆนะคะ แชร์กันมากยิ่งขึ้นกว่านี้หน่อย เออ ให้มันเป็นไปในทิศทางในรูปแบบที่มันมีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็พลังงานตอนนี้มันมองว่าอยู่ในจุดของการที่ เอ่อ อยู่ในรูปแบบของ คนที่ต่างมีโลกส่วนตัวของตัวเอง เออ มีมุม มีจุดที่โฟกัสของตัวเองกันทั้งคู่นะคะ ฉะนั้นในสิ่งที่จะทำได้นะคะ แล้วทำให้ความสัมพันธ์มันน่าจะ โฟลว์ ไปได้ คือลดความคิดมาก ความวิตกกังวล แล้วก็สื่อสารกันให้มากขึ้นหน่อย เออ สื่อสารกันให้มากขึ้น แล้วก็สื่อสารอย่างตรงไปตรงมานิดหนึ่งนะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีการปรับอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะ ปรับตัว ปรับในเรื่องของการสื่อสาร แล้วก็คือทำให้พลังงานปัญหาที่มันเป็นสิ่งที่ต้องเคลียร์ สิ่งที่ต้องไปจัดการน่ะมันน้อยหรือมันเบาบางลงนะคะ ประมาณนี้ก็คือคุยกันให้มันเยอะขึ้น สื่อสารกันให้ตรงจุดมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าพลังงานมันจะเป็นอย่างไรเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ มนขอดูหน่อยว่าไพ่อยากจะให้ energy อะไรกับชาวธาตุลมนะ ชาวราศีกุมภ์ ตุล เมถุนนะคะ มาดูซิพลังงานอะไร ไพ่เขาอยากจะสื่อสารถึงคุณนะคะ Spaceship นะคะ มีพลังงาน Morning นะคะ มีอะไรจ๊ะ พลังงาน Library นะคะ แล้วก็ Lioness นะคะ รู้สึกว่าพลังงานเนี่ยค่อนข้างแบบว่า อยากให้คุณเชื่อมั่นเนาะในการที่คุณจะ control สถานการณ์ต่างๆ ในการเป็นตัวคุณ ในการที่จะกล้าที่จะทำในสิ่งที่ตัวคุณอยากทำเป็นเป้าหมาย เป็นสิ่งที่คุณ plan ไว้นะคะ เรารู้สึกว่าคุณ คุณไม่ต้องละทิ้งความเป็นตัวเองหรอก แค่นำมาจัดอยู่ในส่วนที่มันพอเหมาะพอควร แล้วก็อย่าลืมว่าเรื่องราวของคุณเองคุณกำหนดมันได้นะคะ อืม ทุกอย่างมัน มันขึ้นอยู่ที่ตัวคุณนะ คุณอยากจะให้เรื่องราวชีวิตมันเป็นไปในทิศทางไหนเนาะ เราตัดสินใจอะค่ะ อ่ะ ทีนี้เราจะไปดูกันว่าลัคนาราศีอะไรบ้างเนาะที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมนะในช่วง หนึ่ง เดือนต่อจากนี้นะ ชาวตุลนะ ชาวมีนค่ะ เมื่อกี้มีนซ้ำนะ ชาวเมถุน อุ๊ย จะเป็นธาตุลมกันหมดเลยเหรอ โอ้ กุม <laughs> ประมาณนี้เลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ก็เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆสามารถรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ